งานทุกงานมาจากคนทำงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆ
ขอบคุณนายเอ็นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ผมก็จะพยายามทำหน้าที่ นักแสดงนะครับที่ดี
ขอขอบคุณรางวัลนี้ที่จะไม่หยุดพัฒนา
ฉะนั้นรางวัลนี้ก็มอบให้กับทุกคนเช่นกันครับ
ผมจะเดินตามฝันของผมเหมือนที่พี่เคยทำครับขอบคุณครับ
เป็นบุญอย่างที่สุดสำหรับ แพนเองและครอบครัวค่ะ
และเป็นเกียรติสูงสุด
ศิลปินเดี่ยวแห่งปี แจ็คพูดเลยหน่อย ได้แก่
โบกี้ไรอัน
ขอบคุณมากที่มองเห็น
แต่เป็นความภาคภูมิใจ
I made it ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน กันแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้อยู่กับผมเต๋อนะครับ
และฝนนันทกาค่ะ
ใช่แล้วฮะเมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปนะฮะก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่าวันที่ 12 มิถุนายนเรามีนัดกันนะครับกับ Nine Entertain Award 2024 ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้พิเศษกว่าปีไหนๆนะฮะโดยปกติแล้วอย่างที่บอกว่าเราเคยให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนแต่ปีนี้ได้ถึง2
ถูกต้องค่ะนอกจากรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะเราเพิ่มรางวัลคู่จิ้นแห่งปีขึ้นมาด้วยนี่ส่งรายชื่อได้ทั้ง2แบบเลยนะคะที่เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าปีนี้ใครจะได้ทั้ง2รางวัลนี้นะคะ
แล้วก็ต้องส่งรายชื่อจริงนะ
ใช่ส่งรายชื่อจริงๆเลยอย่างเช่นถ้าหากว่า1ศิลปินที่คุณชื่นชอบอยากจะส่งมานะคะเพื่อชิงรางวัลขวัญใจมหาชนพิมพ์ชื่อเลยนะคะเต๋อรัตนันแป๊วพัทรวีอะไรอย่างนี้เป็นรายชื่อแบบนี้แต่ถ้าหากว่าคุณมีคู่จิ้นอยู่ในใจอยากจะส่งมาชิงคู่จิ้นแห่งปีนะคะก็ส่ง2รายชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ
ไม่เอาชื่อแฟนดอม
เป็นคู่จิ้นที่คุณ love นะคะเป็นชื่อเลยนะคะหรือว่าถ้าหากว่ายังนึกไม่ออกเอ๊ะว่าจะส่งอะไรยังไงเรามีน้ำจิ้มมาให้ได้ดูกันก่อนด้วยค่ะ
คุณคือผู้ชี้ชะตา2รางวัลสำคัญ Nine Entertain Award 2024 ขวัญใจมหาชนและคู่จิ้นแห่งปี เสนอชื่อหนึ่งคนที่คุณอยากจะให้เป็นขวัญใจมหาชนและแบบแพ็คคู่ที่คุณ love ชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปีคู่รักคู่ซี้คู่เฟื่อนหญิงหญิงชายชายหญิงชายได้หมดเพศไหนไม่ติดส่ง SMS มาที่ 4689191 และเว็บไซต์ Nine Entertain Award สแกน QR Code ได้เลยวันนี้ถึง 6 พฤษภาคมรักใครเชียร์ใครต้องส่งชื่อมาชิงมงแล้วล่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครชอบใครรักใครชอบศิลปินคนไหนนะฮะ ขวัญใจมหาชนพิมพ์ชื่อมา 1 ชื่อ คู่จิ้นก็เป็น
ค่ะ
2 ชื่อนะครับผมวิธีการโหวตของเราก็ง่ายมากเลย
ใช่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ ส่งได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือผ่านทาง SMS นะคะ หมายเลข 4689191 นะคะ หรือว่าจะส่งมาทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ครับผม
910awards.mcot.net นะ ไม่ต้องมี World Wide Web นะคะ
นี่ เดี๋ยวเราขึ้น QR code ให้ดีกว่าอันนี้น่าจะง่ายที่สุด
ใช่
คุณผู้ชมยกกล้องขึ้นมา
ค่ะ
ถ่ายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเข้าไปลิงก์เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะพาไปดูว่าขั้นตอนในการโหวตเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 6 พฤษภาคมนี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาปิดโหวตกันนะฮะ หลังจากนั้น 10 พฤษภาเราจะมาประกาศรายชื่อว่า 9 รายชื่อที่จะเข้าชิง 2 สาขารางวัลนี้ขวัญใจมหาชนกับคู่จิ้นแห่งปีจะเป็นใคร
ตื่นเต้นน่าดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีแบบว่าดาราในดวงใจนะคะ ต้องรีบส่งรายชื่อกันเข้ามานะคะแล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดโหวตอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ว่าใครจะได้ลุ้นเป็นขวัญใจมหาชน แล้วก็คู่จิ้นแห่งปีของเราในปีนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เริ่มโหวตเข้ามาแล้วนะ
ใช่ เริ่มส่งรายชื่อกันเข้ามาแล้ว
ทีมงานเริ่มบอกแล้วว่าเริ่มมีรายชื่อเข้ามากันเยอะแล้ว
แต่ยังส่งได้อีกนะส่งได้จนถึงวันที่
ครับผม
6 พฤษภาคมนี้นะคะส่วนตอนนี้ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันละ
รีบๆส่งเข้ามา
ย้อนไปเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะไปรอบสื่อของหนังเรื่องอนงนี่
ครับผม ครับผม นี ต้องบอกว่าวงการภาพยนตร์ไทยตอนนี้ค่อนข้างจะคึกคักนะ
่ ใช่ค่ะ
หนังหลายเรื่องเนี่ยปีนี้น่าดูมากๆเลยนะฮะ1 พฤษภาคมนี้เดี๋ยวหนังเรื่องนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้
วันพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ
อนง คนกับผีจะรักกันได้หรือเปล่านี่
อ๋อ
เป็นภาพยนตร์ที่มีกระแสพูดถึงกันเยอะนะฮะสำหรับอนงเป็นผลงานกำกับของพี่เอสคมกริตนะฮะผู้กำกับ แฟนฉันนะฮะแล้วก
แล้วก็เพื่อนสนิทด้วยนะคะนี่ธามไทก็ร่วมแสดงด้วยคือเรื่องนี้เขาได้2นักแสดงนำก็คือคุณจีนะคะจีแล้วก็น้องโบค่ะเขาบอกว่าโบเล่นเป็นผีจีเล่นเป็นคนนี่แล้วเขาจะรักกันได้ไหมก็ต้องไปพิสูจน์เองนะคะที่โรงภาพยนตร์นี่ก็มีธามไทด้วยมีแจ็คแฟนฉันแล้วก็อีกมากมายค่ะคอหนังต้องลองไปพิสูจน์นะว่าจะหลอนหรือว่าจะน่ารักแค่ไหนพรุ่งนี้ที่โรงภาพยนตร์นะคะแต่
็เพื่อนสนิทด้วย ครับผม นี่แต่ว่าเขาบอกว่ามีคนที่กันซีนเพื่อน
ยังไง เอ้า
กันซีนเพื่อนสุดๆเลยก็คือนางเอกนะฮะน้องโบเมลดานั่นเองเมื่อคืนเนี่ยดูหนังน่าจะ
อืม
happy เพราะอะไรเหรอฮะเพราะว่าอาเล็กฮะแฟนหนุ่มนะครับเขาหอบดอกไม้ช่อโตมาให้ด้วยสาวโบนี่รอนะฮะยืนบิดรอเลยแบบมัน
นี่ไง <laughs> อันนั้นบิดมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ยืนแบบบิดเขินๆเพราะนี่ไงคะ
อ๋อคนละบิด อ๋อบิดเขินๆนี่ไง
อาเล็กเขามาแล้วพร้อมกับดอกไม้ช่อโตแบบนี้นะคะ
ช่อดอกไม้ นะฮะ
นี่พีชกีกีของเราเมื่อวานนี้ก็ไปสัมภาษณ์อาเล็กมาด้วยอะไรยังไงเนี่ยคือแบบนักข่าวของเราก็ feel ประมาณว่าอ่ะขอสัมภาษณ์ก่อนอาเล็กก็ไปไม่ถึงน้องโบสักทีไง เต้าโบของเราก็ยืนตัวบิดนะคะรออยู่บนเวทีอยู่นะคะพีชกีกีของเราก็ไปซอกแซกถามไถ่อาเล็กมาให้ด้วยจ้า
ครับผม
ไหนอะให้ยังอะ เมื่อกี้เขารอกันหน้า backdrop โบมันยืนรออยู่ เมื่อกี้โบมันยืนรอมันแกล้งแบบอุ้ยไม่รู้เรื่องอย่างงี้
ก็เขาบอกว่าให้รอพ่อบนเวที
อุ้ยไม่รู้คิวเลยพ่อ เอาอะไรมาบ้างเลยดูสิ
เดี๋ยวไปกินในโรงเส้นหมี่ไก่ฉีก
ฮะกินได้เลยเหรอ
ได้แหละนักแสดงยังไม่กินข้าวเลยสงสาร
นี่ไง
ไอ้เรื่องผิดคิวเรื่องผิดคิวก็เรื่องหนึ่งนะเรื่องผิดคิวก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนที่พิชกีกีไปเจอแล้วก็ไปสัมภาษณ์เนี่ยจะเห็นว่านอกจากเห็นช่อดอกไม้ช่อโตแล้วเราก็จะเห็นถุงพลาสติกที่มันมีกล่องอยู่ข้างในในนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกซื้อมาให้น้องโบ
เพราะว่าน้องโบยังไม่ได้ทานข้าว
โอ้โหน่ารักมากๆเลยอ่ะ
นะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะแต่ว่าน้องโบเนี่ยจะยิ้มแก้มปริเบอร์ไหนวันนี้เรามีคลิปด้วยนะเดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันค่ะหลังจากที่อาเล็กเนี่ยเขามอบช่อดอกไม้พร้อมก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกให้เต้าโบของเรานี่อ่ะยืนรออยู่เห็นไหมอ่ะพี่อาเล็กอยู่ไหนนะหันซ้ายหันขวา
ภาพยนตร์เรื่องอนงนะคะ ไม่น่ามาไม่น่ามา มันไม่มา อย่าเฉงออย่าเฉงอทำ feel แบบคุยใจจอยแบบเอ้ยดูไหม ยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้ อะไรต่อ เออ ไหนอะ เดินมาจากนครนายกเหรอ มันไม่มา
ตัวยังไม่รู้ว่าอาเล็กมาเซอร์ไพรส์ด้วยนักข่าวของเราก็แซวกันไปพี่ชีกีอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะเห็นน้องโบแม้จริตจักร้านก็คือเขาก็แบบให้สัมภาษณ์นักข่าวโฟกัสนักข่าวนะแต่ว่าตาก็มองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวาแล้วเมื่อกี้แบบ
เจอแล้ว
แอบจังหวะหนึ่งผมแวบไปเห็นแบบแอบมองเล็บตัวเองด้วย
<laughs>
เขินหรือเปล่า
เขิน
หรือเปล่า
ที่เราบอกว่ายืนตัวบิดก็คือบิดจริงๆเห็นไหมบิดไปทางซ้ายทีขวาทีอาเล็กอยู่ไหนนะในที่สุดเขาก็ได้เจอการมอบช่อดอกไม้พร้อมก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกให้น้องโบไปเรียบร้อย
ช็อตนี้บนเวทีทำเอาแฟนๆเนี่ยนะเขินกันไปหมดเลย เอาดอกไม้ขึ้นมาให้เสร็จถ่ายเซลฟี่บนเวทีด้วยนะ
น่ารักดู คนชนะโบชนะอีกแล้ว
โบชนะ
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเขามีคลิปหึงอาหารของน้องโบกับอเล็กออกมาแล้วทีนี้เนี่ยมันมีช็อตหนึ่งก็คือเต้าโบของเราอะค่ะก็เผลอไปตบที่ศีรษะของอาเล็กเข้า
เล่นจริงเจ็บจริง
เล่นจริงเจ็บจริงประมาณนั้นคือบางคนที่ดูเนี่ยก็น่ารักดีนะแต่ว่าก็จะมีแบบหลายกระแสที่แบบคอมเมนต์ดราม่ากันเข้ามาว่าเอ๊เต้าโบของเราเล่นจริงเจ็บจริงแบบนี้ไม่รู้จักกาลเทศะหรือเปล่าเนี่ยตบนี้แบบนี้เล่นจริงเจ็บจริงแบบนี้ดังแปะเลยนะคะซึ่งนักข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์ถึงดราม่านี้ด้วยเต้าโบบอกว่าไงรู้ไหม พี่คะคนเป็นแฟนกันน่ะต้องมีกาลเทศะด้วยหรอ
เพราะว่าคนที่เข้ามาเม้นต์นะเขาถามว่าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มีมันดูเหมือนไม่มีกาลเทศะ
เอา
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปฟังเต้าโบตอบถึงประเด็นดราม่านี้กันดีกว่าว่าจะน่ารักเบอร์ไหนค่ะ
ที่พี่ที่แม่สามบอกมีดราม่าแบบคนไม่พอใจที่แบบทำอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
ว่าแบบเหมือนไม่รู้กาลเทศะอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดว่าคนเป็นแฟนกันมันต้องมีคำว่ากาลเทศะอยู่
อ่า เออ
ใช่ไหม
เออ
มันก็มีประมาณนึงแต่ถ้าเขาสั่งเราอะ ถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเรานะ
เออ เออ
ถ้างั้นไปสัมมาเล็กนะคะเรียกเขามาสัมภาษณ์ไหม
เขาลงมาไหมล่ะ
จริงๆแล้วอะ คำตอบคำถามเนี้ยควรจะให้เขาตอบว่า
เกิดอะไรขึ้น
ทำไม ถึงต้องโดนเขาตบถึงโดนเราตบหัวแต่ตบจริง
ไม่ใช่แต่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์จริงไม่ใช่เหตุการณ์จริง
ไม่มันก็ไม่ได้แบบอะไรค่ะแต่คือทุกครั้งที่เขาจะ กินข้าวเนี่ย
เออ
เขาต้องชมอาหารก่อน
อ่า
สวยจังแล้วก็แบบสวยจัง มองหน้าเราว่าเราจะมี
เออ
react อะไรไหมเขาก็รอคอยสอง
อ๋อ
take ค่ะ take แรกอ่ะเขาบอกว่าตีเบาๆอ๋อเขาบอกให้ตีเหมือนแบบตีหัวเลยแบบตบหัวแล้วก็แบบเหมือน
อืม อืม
jerk อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โบก็ตบไปแต่เขาบอกว่าเบาเพราะเราแค่แบบอย่างเงี้ยสะกิดเขาบอกพี่อยากได้แบบเสียงดังแป๊ะเลยอะให้แบบเข้ากล้องเลยบอกพี่เอาจริงเหรอ
ปึ้ง อืม อ๋อ เออ คือใจเราก็ไม่อยากทำอ่ะแฟนเราไม่อยากให้เขาเจ็บ
รู้สึกแหละว่าเขาว่าเป็นพี่เราอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ะเขาก็สั่งเรามาเราก็เลยต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เกรงใจ
ต้องทำ เพราะได้ข่าวว่าหลังจากถ่ายคลิปนั้นไปคือโบหันไปร้องไห้เลยเพราะว่ารับไม่ได้กับการที่แบบแฟนเราเจ็บอ่ะ
ใช่ใช่แบบหันไปร้องไห้แบบ ถ้าตบตรงเนี้ยมันจะดังบล็อก
บล็อกเออ
เขาบอกว่าถ้าตบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตบแล้วดังบล็อกเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยบล็อกอย่างเงี้ยบล็อกโบก็เลยอ๋อเอาตรงนี้โอเคมันก็เลย
อ่า
บล็อกตามภาพที่เห็น
เออก็เลยได้เป็นนั้นไป
ใช่เป็นไปได้อยากให้พี่เล็กตัดคลิปเบื้องหลังด้วยเขาหัวเราะสะใจ
อ๋อ
ชอบ
ผู้เสียหายไปเลย
เนี่ยเห็นไหมหนูเป็นผู้ถูกกระทำ
เออร้องอีกร้องอีกมาอีกอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอา
นี่เขามีการ choreograph หรือว่าการจัดท่ากันก่อนแล้วคิวบูของเขาจะเป็นยังไงนะนี่มันตบน่ารักนะ
ใช่ อ๋อ คือต้องบอกว่า ชาวเน็ตทั้งหลายไม่ต้องดราม่าเพราะว่าคนที่คิดคอนเทนต์นี้ก็คือคุณอาเล็กกันแหละแล้วมีการแบบว่าให้ตบตรงนี้ดังป๊อกตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ซ้อมกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เป็นมุมน่ารักน่ารักที่เขาก็อยาก่จะมา
เออ ครับ ใช่ เออ นะฮะโอ้ ใช
service แฟนๆให้เห็นความน่ารักของทั้งคู่แหละเนาะ
ใช่ อันนี้มันก็น่ารักจริงๆแหมตบมันก็ดูไม่ได้ตบแรงนะฮะอันนี้จริงๆถ้าอยากจะเอาตบแบบว่าแบบสะใจสุดขั้วไปเลยผมขออนุญาตนะต้องเอ่ยชื่อพี่นุ้ยเชิญยิ้มแหละ
อืม อืม
ลองไปดู
<laughs> คู่นั้น
ลองไปดู
พี่นุ้ยพี่ตั๊กใช่ไหม
ว่าลองไปดูว่าอันนั้นนะคือของจริง
อันนั้น ของแท้
ของแท้เป็นยังไงนะฮะอ้าวอีกหนึ่งคนครับผมเป็นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องอนงเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือธามไทนั่นเองนะฮะคนนี้นานๆจะเจอตัวทีเพราะว่าโอ้โห
<laughs> เออ ค่ะ อืม
งานแน่นมากๆเลย
โอ้โห ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาบอกเลยนะคะ
ครับ
งานโชว์งานคอนเสิร์ตเขาแน่น แล้วก็คิวงานเนี่ยยาวไปถึงกรกฎาคมแล้วนะคะ
ครับ
ด้วยเพลงฮิตเพลงนี้นั่นเอง Hit Me Up นี่
โอ้โห Hit you
วันนี้
hit him up จริงๆเพราะว่างานเขาแบบ
พี่เต๋อ โอ้โห
โอ้โห
เขาห่างหายไปจากการเต้นน่ะนานมากๆแล้ว
ครับ
แล้วทำให้เพลงนี้ทำให้เขาว่าต้องกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่าเต้นแข็งแรงมากๆ และที่สำคัญ่คือไอดอลนะ
โอ้ใช
มา cover เพลงนี้กันเยอะมาก
ครับ
ไม่ใช่แค่ในไทยนะไอดอลอินเตอร์เนี่ยก็
จริง
cover เพลงนี้กันแบบเยอะมากๆเป็นไวรัลทั่วโลกเลย
เยอะมากๆเลยหลากหลายโซเชียลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
จากเพลงนี้เลยนะฮะและที่สำคัญก็บอกว่าพอหลังจากที่มิวสิกวิดีโอถูกปล่อยไปนะฮะท่าเต้นเป็นไวรัลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะงานจ้างก็ยาวเหยียดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหมีงานอื่นเข้ามาด้วยนอกเหนือจากงานจ้างไปร้องเพลงปกติที่ก็ต้องเต้นเต็มแบบจัดเต็มแล้วงานเอ็นจ้ะ
ค่ะ งานเอ็นก็มา และที่สำคัญ
DM มาให้เป็นงานเอ็นจ้ะ
ถูกต้อง DM พูดถึง DM ก็มีคนส่ง DM ต่างๆ ภาพเซ็กซี่อะไรยั่วยวนมาให้ธามไทเหมือนกันด้วยเพลงนี้เป็นเหตุนั่นเองนะคะคือเจ้าตัวเขาก็ไม่ว่าอะไร
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเหมือนแบบเขาบอกนะว่าภูมิต้านทานของผมค่อนข้างแข็งแรง ใคร DM มานะคะ
แน่
บางคนเขาไปกดไลค์ด้วยนะแต่อาจจะไม่ได้ตอบกลับอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ไม่บล็อกด้วยนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาก็ได้รับมาก็ดูไปอะไรอย่างนี้
นะฮะก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างที่จะ
นะฮะ เขามี ครับ
แข็งแรงรับได้มีภูมิต้านทานดีนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงธามไทพูดถึงกระแส
นะฮะ
Hit Me Up กันหน่อยดีกว่านะคะบอกเลยว่าปังสุด
ครับผม
โอ้อันนั้นชินแล้วพี่อันนั้นสบาย มีตลอดอันนั้นสบาย กดไลค์ให้ด้วยอันนั้นอ่ะ รู้สึกว่าฟรีโอเคกูจอบจะไม่ตอบรับพี่ทำงานก่อน ผมต้องดูก่อนบางทีนะ account private ก็ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นไง
แต่ก็จนกลายเป็นเรื่องปกติเรื่องชินไปแล้ว
ใช่ใช่พี่เรื่องปกติครับบล็อกทำไมพี่ อ๋อไม่บล็อกพี่ชิวๆตามสบายพี่แล้วคราวนี้ออกไปปั๊บมา <laughs> นี่คือแผนของผมจริงๆไม่มีหรอก เข่าช้ำนะครับช่วงนี้เอวเคล็ดแล้วก็ <laughs> เข่าช้ำอยู่เข่าช้ำใช่ปกติใน MV ผมจะใส่สนับแต่ว่าบางทีผมไปโชว์มันก็ขี้เกียจผมก็เลยเต้นเพลงเดียวก็ยอมกระแทกไปก็ไม่เป็นไรผมว่าเจ็บบ่อยๆแต่มันก็ชินเองครับ ผมปล่อยเลยครับชิลเราเน้นเต็มที่อยู่แล้วเกินคาดครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะชอบอะไรขนาดนี้ฮะแล้วไปต่างประเทศด้วยนะครับไม่น่าจะได้ฟังเพลงด้วยซ้ำนะฮะจริงๆแล้ว ดู MV อย่างเดียวนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าอย่างท่าเต้นก็เป็นเพื่อนผมอยู่แล้วตั้งแต่10 ปีที่แล้วคนคิดท่าเต้นอะไรเงี้ยก็ทุกคนทำงานของตัวเองได้เต็มที่ทั้งเพลงทั้งภาพทั้งทุกอย่างครับ
นี่ปังจริงๆ Hit me up ตอนนี้
ใช่
hit him up ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถูกต้องอีกนิดนึงพี่เต๋อก็จะเต้นจนจบเพลงแล้วนะคะ
โอ้โห นะฮะถ้าจบเพลงเนี่ยก็น่าจะพบกันที่โรงพยาบาล
<laughs> เอางี้
<laughs> โอเค
ข่าวต่อไปเนี่ยต้องมาเตือนภัยกันหน่อยในเรื่องของมิจฉาชีพพี่เต๋อคุณผู้ชมขาอยู่รอบตัวเราจริงๆไม่ว่าใครก็ตามก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้
ครับผม โอ้โห ครับผม ใช่ครับผม
ล่าสุดถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปของพี่ฮายอาภาพรนะคะโพสต์คลิประบายความในใจความรู้สึกค่ะหลังจากที่น้องสาวของพี่ฮายก็คือพี่แหวดศรีนครสวรรค์น่ะถูกมิจฉาชีพหลอกค่ะสูญเงิน3
อืม ครับผม อืม
ล้านน่ะไม่ใช่น้อยนะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าวิธีการของมิจฉาชีพให้ฟังว่าวิธีการที่เขาไปหลอกเงินเนี่ยนะฮะเขาทำยังไงคือมันเริ่มจากที่พี่แหวดเนี่ยนะฮะเขาไปสั่งของมาจากแอปหนึ่งสั่งมาเป็นปีแล้วก็มีเบอร์
ค่ะ
02 โทรเข้ามาว่าได้รับสิทธิพิเศษนะเดี๋ยวขอไลน์ส่งรูปทางไลน์ให้ เลือกของพี่แหวดเขาเชื่อนะฮะหลังจากนั้นมิจฉาชีพเขาก็หลอกล่อเลยบอกว่าให้มากดลิงก์ได้ลิงก์อ่ะ15
ค่ะ
บาทนะฮะตอนนั้นแหวดก็ได้จริงๆนะฮะพี่แหวดได้จริงๆก็ชวนให้เข้ากลุ่มพิเศษเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมคราวนี้กลุ่มนี้เนี่ยมีสมาชิกร่วมกว่า500
ค่ะ
คนมีการผูกบัญชีเงินก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะก่อนที่มิจฉาชีพเขาก็หลอกเล่นเกมไปเรื่อยๆ up level ก็เริ่มเสียเงินจากหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดไม่เกิน4วันนะฮะหลังจากหมื่นครับเป็นแสนกระทั่งถูกล็อกรหัสนะฮะแล้วมิจฉาชีพก็ออกอุบายว่าต้องโอนเงินมาเพิ่มเพื่อปลดล็อกรหัสนะฮะคนเราอ่ะพี่อยากได้เงินคืนสิใช่ไหม
ค่ะ โอ้โห ใช่ อือฮึ
ก็โอนเข้าไปสุดท้ายเงินมันไม่พอนี่ฮะมันก็ต้องไปยืมคนนู้นคนนี้ทั้งในแล้วก็ลอกระบบ
โอ้โหเรื่องนี้นะคะก็เข้าหูพี่ฮายเข้าน้องสาวไปยืมคนมาประมาณ
ครับ
600,000 แล้วก็บอกว่าอีก2 ชั่วโมงอาจจะคืนนะคะ
ครับ
และพอไม่คืนค่ะทีเนี้ยคนยืมมาเขาก็เลยกักตัวพี่แหวดไว้นะคะพี่ฮายก็บอกว่าเอางี้ไหมบอกเจ้าหนี้ต้องขอประนอมหนี้ก่อนให้พี่แหวดเนี่ยออกมาทำงานใช้หนี้ก่อนนะคะก็เลยต้องออกมาทำงานใช้หนี้กันก่อน
อืม ครับ
ซึ่งพี่ฮายเขาก็บอกว่าทางออกตอนนี้นะคะก็คือไปแจ้งความค่ะ
ครับ อืม
ทางตำรวจก็บอกว่าขอเวลา1 เดือนนะที่จะตามตัวคนร้ายให้ทันค่ะซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าเอ๊ะมันจะนานไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เริ่มระแวงแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรือว่าใครเป็นมิจฉาชีพกันแน่นะคะ
อืม ครับ โอ้โห
พี่ฮายเขาบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยนะ
ครับ
วอนทางตำรวจไซเบอร์ค่ะติดต่อมาเพราะว่ากลโกงมิจฉาชีพตอนนี้ก็คือน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็
อืม แล้วมันเยอะมากๆคือ
เตือนสติทุกคนด้วย
เออคือเราจะต้องทำยังไงอ่ะคือ มันคือกลโกงของมิจฉาชีพตอนนี้คือ
เขาแนบเนียนมาก
มันต้องใช้คำว่า up to date คือมันมีการเปลี่ยนมุกเปลี่ยนวิธีในการหลอกลวงคน
ใช่
แบบวันเว้นวันน่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็วิธีการคือแนบเนียนมาแบบเนียนๆแบบนี้พี่ฮายก็บอกว่าก็ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตทุกย่างก้าวจริงๆเดี๋ยวไปฟังพี่ฮายกันค่ะ
ครับผม ใช่ ครับผม
คุณตำรวจ ดิฉันขอแจ้งความ ช่วยอะไรได้บ้างโอเคเคสของเราเนี่ยอยากให้เป็นเคสตัวอย่างมากๆตอนเนี้ย ตำรวจเห็นบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะตามทุกอย่างให้ได้ครบมันนานเกินไปไหมเพราะการเล่นกิจกรรม500คน600คนตอนนี้700กว่าคน คนที่จะเป็นเหยื่ออีกเท่าไหร่อ่ะคนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อ่ะคุณขาสงสารมากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ใครเป็นโจรแล้วว่าเราไม่รู้ว่าระแวงไปหมดตำรวจไซเบอร์ อยู่ตรงไหนอ่ะติดต่อหาอาภาหน่อยเถอะ อาภาอยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็ตามกันเถอะเพราะว่าทุกคนสังคมตอนนี้มันใช้ออนไลน์แล้วก็สั่งของผ่านออนไลน์กันนั้นพวกเราก็เป็นเมื่อกี้คุยกับเพื่อนร่วมงานโดนเพื่อนมันโดนไป7 ล้านกว่าก็เลยมาคิดให้กำลังใจตัวเอง โดนไม่ถึงขนาดนั้นค่อยชั่วแต่ตอนนี้อย่าแตะบ่าร้องโอเลยนะ ใครมาแตะบ่าอยู่ให้ได้นะยังร้องเลยนะอยากเตือนสติทุกคนที่ เราชีวิตเราอยู่กับออนไลน์ ออนไลน์นี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่รู้มันจะมาแนวทางไหนมันมีมาทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งสติอย่าไปเชื่อง่ายๆและไอ้ที่ค่อยกดลิงก์เข้าไปเล่นกิจกรรมเนี่ยบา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 ทำโมเดลวางมาเนี่ยมันหลอกล่อเนี่ยมัน the best มากมันเก่งมากจริงๆนะอยากจ้างไอ้พวกนี้มาทำธุรกิจกับมากก็อยู่ลำบากอยู่แล้วไม่สงสารเขาเหรอ กรรมนะเว้ย บอกให้เลยนะเวรกรรมมีจริงไม่ได้เกิดเฉพาะตัวพวกคุณนะลูกพ่อแม่จะต้องเจอร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่ากับกรรมที่ทำอยู่
นี่ถึงกับสาปแช่งเลย
เนี่ยนะคะยิ่งยุคนี้เป็นยุคแบบข้าวยากหมากแพงด้วยนะอยากจะจริงๆก็ไม่อยากให้ทำอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะภัยมันอยู่รอบตัวคุณผู้ชมอย่างที่พี่ฮายบอกก็ต้องมีสติทุกย่างก้าวจริงๆนะคะก่อนที่จะกดลิงก์หรือว่าจะกรอกข้อมูลอะไรไปต้องฉุกคิดกันก่อนว่าเอ๊ะนี่มันลิงก์จริงลิงก์ปลอมหรืออะไรยังไง
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการเสนอมาแล้วมันเป็นของที่ได้มาง่ายๆเป็นของมูลค่าสูงๆที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะคิดเอาไว้ก่อนเลยมิจฉาชีพจ้ะ
ใช่แล้ว
นะฮะ
คราวนี้
ไปต่อกันที่
นักร้อง
คนนี้
บอกเลยมีความน่ารักอยู่เต็มไปหมด
น่ารักเสียงดี entertain เก่งตลกด้วย
นนทนนท์ค่ะนี่พูดถึงนะคะเขาก็โผล่ขึ้นมาที่หน้าจอเราเลยนี่
ครับผม
ความน่ารักของนนท์อ่ะอย่างที่แฟนคลับเขาทราบกันดีว่านนท์เขาจะไม่รับของฝากของแฟนคลับที่เป็นแบบราคาแพง
ครับ
และทีนี้เนี่ยนะคะก็มีการส่งคืนบ้างหรือว่าแฟนคลับเขาก็ออกอุบายใส่ถุงกระดาษทั่วไป
คือไม่ให้เห็นแบรนด์แหละ
ไม่ให้เห็นว่าเป็นของแพงอ่ะแล้วก็ให้นนท์แต่นนท์นะเขาก็มีการเช็คก่อนต้องตรวจก่อนนะว่าในถุงนั้นมีอะไรถ้ารู้ว่าเป็นของแพงเขาก็คืนแฟนคลับทันที
แบบนี้เลยดูคลิปนี้นี่ต้องเปิดเช็คเลยว่าอุ้ยข้างในเป็นอะไร
ถุงแดงๆซองแดงๆนี่เป็นทองหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะก็เป็นคลิปที่นนท์เขาก็น่ารักกับแฟนคลับเหมือนกันค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ นี่พอรับมาพอรู้ว่าเป็นของที่มีมูลค่าสูงเขาก็คืนทันที
นี่ ขออนุญาตไม่รับนะฮะ
ใช่ นะคะคือด้วยความเป็นนนท์น่ะเขาบอกนะว่าแฟนคลับมาดูเขาอะเขาก็ happy แล้ว
เออ ครับ ใช่คือ
เรามีความน่ารักอีกหนึ่งคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะความน่ารักของนนท์ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
นี่นะคะ อ่ะความน่ารักของนนท์น่ะมีเต็มไปหมดหลายคลิปในโซเชียลอ่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงได้เห็นกันผ่านตามาบ้างแล้ว
อา ครับ
คือเท่าที่ฝนเคยเห็นนะมีพ่อลูกเนี่ยเขาไปดูคอนเสิร์ตที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะแล้วนนท์เขาก็เล่นอยู่เนี่ยเขาก็เหมือนแบบให้ลูกอ่ะไปเหมือนแบบประมาณว่าเป็นเงินอ่ะเป็นทิปอะไรอย่างเงี้ยให้นนท์นะคะ
อา ครับ อืมๆๆ อา อาเป็นทิปให้นักร้องแบบนี้อันเนี้ยคลิปที่เราอยากจะให้ดูนะฮะอันเนี้ยเนี่ยคือห่อถุงกระดาษมาเลยจะได้ไม่รู้ว่าของข้างในเป็นอะไร
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ย ค่ะ นี่
พาด้าคืนไม่ไหวเพลงไป
นี่อ๋อ
อานี่เห็นไหมพอรู้ว่าเป็น Prada ปุ๊บอะคืนเลยครับคืนเลยนะฮะเหตุผลก็อย่างที่บอกอะนะฮะว่าแหมเกรงใจแฟนคลับนะฮะเพราะว่าหลายครั้งเองเนี่ยที่นนท์เขาบอกว่าเวลาที่ไปงานเนี่ยเขาก็มีคนจ้างมาร้องเพลงมามอบความสุขให้กับคนผู้ฟังอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือเวลาที่จะมาทิปหรือมาให้ของขวัญถ้ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆที่มาด้วยใจจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถรับไว้ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นของที่มันมีมูลค่าสูงมากๆเป็นของแบรนด์เนมเองเป็นเครื่องประดับที่มีราคาสูงอันเนี้ยนนท์เขาบอกว่าขออนุญาตไม่รับแล้วกัน
เขาเช็คก่อน อืม อือหือ อืม ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขออนุญาตไม่รับแล้วก็ขอคืนด้วยแล้วก็ฝนเคยเห็นนะที่แบบว่าพอเขาให้เป็นทิปมาเนี่ยนะคะเขาก็มีการแบบโอเคผมรับเท่านี้แล้วก็ไม่ได้รับแค่ให้ตัวเองนะแต่ว่าให้คนในวงด้วย
อืม ครับ อาๆ อา
น่ารักมากๆไปฟังความน่ารักของนนทนนท์กันค่ะ
ครับ
จริงๆไม่ค่อยรับอยู่แล้ว คือผมรู้สึกว่าแบบ เขาชอบเราเขาฟังเพลงเรา ตามไปดูเราทุกคอนเสิร์ตอ่ะผมก็โอเคแล้วร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าในแง่ของศิลปินเราตอบแทนเขาด้วยการที่เราตั้งใจทำงานเนาะ แล้วก็ทำมันให้ดีอ่ะร้องเพลงให้ดีนั่นคือหน้าที่เราง่ายๆตัวผมก็รู้สึกได้ว่าบางทีแบบคนให้ก็จะมีความคาดหวัง เช่นให้เสื้อก็อยากให้ใส่ซึ่งเสื้อบางทีมา100ตัวอย่างเงี้ยนึกภาพไหมตอนเราเข้าวงการใหม่ๆอ่ะแบบ ใส่ยังไงอ่ะ ต้องใส่เพิ่ม layer ไหมอะไรอย่างเงี้ยอากาศบ้านเรามันก็ไม่ใช่อ่ะนึกภาพไหม แล้วผมก็รู้สึกแบบเหมือนพอได้รับบางทีเรามีความคาดหวังนั้นมันเคลือบอยู่แต่ว่าแน่นอนมันมีความหวังดีมีความรักความเอ็นดูแหละให้มาอะไรอย่างเงี้ยครับตัวผมอ่ะคือก็รู้สึกแหละว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะคือทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารับไว้แล้วเรารับไว้ด้วยเรารับความรู้สึกนั้นไว้อะไรเงี้ยแต่ของอะบางทีเรานั่นแหละเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกัน เราทำงานในวงการนี้โดยการที่เราทำเพื่อให้แบบทุกครั้งที่เราไปเล่นเรายังได้เจอทุกคนได้ยินเสียงทุกคนร้องตามอะไรเงี้ยก็เป็นแรนดอมตรวจเหมือน airport นะฮะ เป็น sense เดียวกันบ่อยครั้งเหมือนกันกลับมาบ้านแล้วแบบเอ้ยอันนี้มัน มันแพงอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังไม่มาเอานะผมก็ยังคงเก็บไว้แบบสามารถแบบมาเอาได้อะมาเอาได้แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเงินอะนนท์ทำบุญไปแล้วนะ ทำบุญไปแล้วคือเงินที่ได้จากมาลัยหรืออะไรแบบว่าเขาให้เวลาแบบเป็นของฝากอะไรเงี้ยถ้าเป็นเงินอะผมจะเอาเข้าวัด
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจะลากันด้วยเพลง
ครับผม
Bubble Gum ของ New Jeans นะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Nine Entertain Night Live 2 ทุ่มครึ่งช่อง
ครับผม
9 กว่า 30 มาเจอกัน วันนี้ฝนเต๋อลาไปก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ